เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ มาดูเลื่อยจิ๊กซอว์หรือว่า เลื่อยวงเดือนนะครับ ตัวนี้ผมเพิ่งได้มาใหม่ แต่ว่า มันแปลกมากครับมันเท่มากสำหรับผมนะครับ พอดี ผมก็เพิ่งไม่เคยเห็นเพิ่งได้มาครั้งแรกนะครับ มาดูยี่ห้อกันครับ ยี่ห้อนี้นะครับ HITACHI ตัวนี้เป็นเครื่องมือมาจากญี่ปุ่น ผมได้มาจาก นำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะครับ ยังไม่เคยใช้งานในไทย แต่จะใช้ไฟอยู่ที่ 100 โวลต์ ไฟ 100 โวลต์นะครับ ลูกค้าซื้อไปนะครับ ใครมีหม้อแปลงแบบนี้ก็คุ้มครับ step up step down นะครับ จาก220 โวลต์เหลืออยู่ที่100 110 โวลต์100 โวลต์ประมาณนี้ครับ ใช้งานได้นะครับ ใครมีหม้อแปลงก็ถือว่าคุ้มนะครับ มาดูความพิเศษของมันนะครับ สังเกตดูใบนะครับ ใบเหมือนจะเบี้ยวนะครับ เหมือนจะเบี้ยว อันนี้คือทีเด็ดของเขา ชอบมากครับ แล้วก็ปรับ สูงต่ำ ปรับตรงนี้ เดี๋ยวจะลองเสียบไฟให้ดู โอเค อันนี้เสียบแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดให้ดูครับ เสียบแล้วไม่สะใจครับ เดี๋ยวจะลองเทสให้เลยดูเลยดีกว่า นี้ก็อาจจะเอาร่องยาวหน่อยนะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะ ต่ำเกิน ก็จะ เราเอามีวิธีให้แบบว่าที่ไม่อันตรายนะครับ มาดูช่วงตรงนี้กันนะครับ ช่วงตรงฟัน โอเค เสร็จแล้วนะครับ เวลาใช้งานปุ๊บ จะได้มาเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ เป็นร่องมาเลยครับ เป็นร่องแบบนี้นะครับ มาดูด้านข้างครับ ความสวยของชิ้นงาน ผมว่าโอเคเลยนะครับ ก็ชิ้นงานก็จะได้มาประมาณนี้นะครับ นะครับแจ่มมากครับสำหรับใครที่ อยากได้แบบนี้นะครับ ก็ลองแอดไลน์ผมมาแล้วกันครับ เดี๋ยวผมเผื่อผมมีได้มาอีกผมก็จะส่งให้ดูนะครับ แอดไลน์แล้วก็บอกว่ามาจากคลิปนี้อยากได้เครื่องมือแบบนี้นะครับ ตัวนี้ผมขายไปราคาไม่แพงนะครับ ตัวนี้ขายไป 1,750 บาทครับ 1,750 บาท ได้ของแท้ จากญี่ปุ่นของดีครับ คุ้มค่าครับ ราคาคุ้มเลยครับ ซื้อของใหม่บ้านเราก็ลองเทียบดูนะครับ แต่ทีนี้ของมือสองญี่ปุ่นได้ของแท้ ราคาจะตึงไปนิดแต่คุณ ได้ สินค้าที่มีคุณภาพครับ สบายใจครับ ซื้อทีเดียวใช้ยาวๆครับ ประมาณนี้นะครับ ใครที่ดูอยู่ฝากกดติดตามด้วยนะครับ